สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ใครที่กำลังรู้สึกว่าการเงินติดขัด เก็บเงินไม่อยู่ หรือทำธุรกิจอะไรก็ยังไม่เปรี้ยงปร้าง ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เราทำงานหนักแล้ว แต่บางครั้งเราก็ต้องการพลังหนุนนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแรงสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณ เพื่อให้เราสามารถดึงดูดความมั่งคั่ง และเปิดประตูโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ผมได้รวบรวม 5 พิกัดสุดปัง ที่สายมูทั่วประเทศต่างยอมรับว่า ขอพรเรื่องการเงินแล้วเห็นผลทันใจ มูแล้วรวยจริง ไม่ต้องรอชาติหน้า พร้อมเคล็ดลับการขอพรที่ถูกต้องในแต่ละสถานที่ครับ ครับ ขอเชิญทุกท่านตั้งใจรับฟัง และเตรียมจดพิกัดมูเตลูเสริมทรัพย์ไปพร้อมกันเลยครับ พิกัดที่ 1 วัดหวังต้าเซียน หรือวัดกังหัน ฮ่องกง พิกัดแรกที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับสายมูที่ต้องการความรวดเร็วทางการเงิน นั่นคือวัดหวังต้าเซียน หรือวัดแช่กงหมิวที่ฮ่องกงครับ เน้นพรด้านโชคลาภจากการเสี่ยงโชค การพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส และการหมุนเวียนเงินทอง เคล็ดลับมูเตลูเมื่อไปถึงแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหมุนกังหันนำโชคครับ การหมุนกังหันตามเข็มนาฬิกา3รอบ เป็นการหมุนเอาสิ่งไม่ดีออกไป และหมุนเอาโชคลาภเงินทองเข้ามาแทนที่ วิธีขอพร ให้ตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์แช่กง เทพเจ้าแห่งโชคลาภและสงคราม โดยเน้นไปที่การขจัดอุปสรรคทางการเงิน และการนำพาโอกาสทางการงานใหม่ๆ เข้ามา พร้อมตีกลอง3ครั้ง เพื่อแจ้งต่อองค์เทพให้รับทราบ พิกัดที่ 2 ศาลเจ้าพ่อเสือ เสาชิงช้า พิกัดใกล้กรุงเทพที่เปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจและบารมี ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งเสาชิงช้า เป็นที่ทราบกันดีว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องการเงินและการงานที่ต้องใช้ความกล้าหาญ เน้นพรด้านอำนาจบารมี การลงทุนที่แม่นยำ การเอาชนะคู่แข่งในธุรกิจ และการขอความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน เคล็ดลับมูเตลู สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการบูชาหมูและไข่ เพื่อถวายต่อองค์เจ้าพ่อเสือครับ เมื่อขอพรแล้วให้ลูบที่ปากเสือเพื่อเพิ่มพลังอำนาจให้กับตนเอง และขอให้ท่านช่วยเปิดทางให้ธุรกิจการงานมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว คำอธิษฐานหลัก ให้เน้นขอให้มีบริวารที่ซื่อสัตย์และขอให้การตัดสินใจทางการเงินมีความแม่นยำเฉียบขาดเหมือนเสือ พิกัดที่ 3 วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว ยักษ์ทวารบาล หลายคนอาจมองข้ามพิกัดนี้ไป แต่รู้ไหมครับว่ายักษ์ทวารบาลที่เฝ้าประตูวัดพระแก้วนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์และมีพลังมากในการคุ้มครองทรัพย์สิน เน้นพรด้านการคุ้มครองทรัพย์สิน การป้องกันการถูกโกง การห้ามมิให้เงินทองรั่วไหล และการเสริมความมั่นคง เคล็ดลับมูเตลู เมื่อไปถึงยักษ์ทวารบาลแล้ว ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน โดยเน้นไปที่การขอให้ท่านช่วยปกป้องทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ ขอให้ท่านช่วยดูแลรักษาเงินในกระเป๋า เงินในบัญชี ไม่ให้มีใครมาเบียดเบียน หรือไม่ให้เราใช้จ่ายออกไปโดยไม่จำเป็น ข้อควรจำคือการขอพรที่นี่ คือการขอให้รักษา ไม่ใช่การขอให้เพิ่มพูน พิกัดที่ 4 วัดจุลามณี สมุทรสงคราม ท้าวเวสสุวรรณ สำหรับใครที่ทำงานหนักแต่เงินเข้ายากเงินออกเร็ว มีรายจ่ายไม่คาดฝัน หรือติดขัดเรื่องโชคลาภต้องมาขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ โดยเฉพาะที่วัดจุฬามณี ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานองค์ท่านที่โด่งดังที่สุด เน้นพรด้านเปิดโชคลาภปลดหนี้ เสริมอำนาจทางทรัพย์ และการป้องกันภูตผี หรือสิ่งอัปมงคลที่มาขัดขวางความร่ำรวย เคล็ดลับมูเตลู ควรบูชาด้วยดอกกุหลาบสีแดงและธูป9ดอกครับ เมื่อขอพรแล้วให้เราบอกชื่อ นามสกุล อายุ และบอกปัญหาทางการเงินที่เจาะจง แล้วขอให้ท่านช่วยเปิดทางแห่งโชคลาภและดึงดูดทรัพย์ให้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งยักษ์และเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์ ข้อสำคัญเมื่อพรสำฤทธิ์ผล ควรกลับไปถวายของบูชาเพื่อเป็นการขอบคุณท่านครับ พิกัดสุดท้ายพญาครุฑวัดหรือสถานที่ราชการที่เคารพนับถือ พิกัดสุดท้ายที่ให้พลังด้านการเงิน อำนาจและความสำเร็จอย่างรวดเร็ว คือพญาครุฑสัญลักษณ์แห่งอำนาจ บารมีและความซื่อสัตย์ซึ่งมักจะประดิษฐานอยู่ตามสถานที่ราชการสำคัญสำคัญ เน้นพรด้านการงานราชการ การเซ็นสัญญา การซื้อขายที่ดิน การขออำนาจบารมีเหนือผู้อื่น และการปลดหนี้สิน เคล็ดลับมูเตลูพญาครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์ท่านเป็นเทพชั้นสูงที่เน้นความซื่อตรง เมื่อขอพรแล้วต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม และอย่าขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม อานิสงส์การบูชาพญาครุฑจะช่วยเสริมให้เรามีความน่าเชื่อถือในสังคม การเจรจาธุรกิจสำเร็จ และมีอำนาจในการจัดการหนี้สินได้ง่ายขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 พิกัดขอพรการเงินสุดปัง ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ การมูเตลูเสริมดวงนั้น เป็นการเสริมพลังใจและพลังหนุนนำที่ดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำงานอย่างมีสติ และตั้งมั่นอยู่ในความดี เพราะบุญกุศลที่เราทำนั่นแหละครับ คือแหล่งพลังงานความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่สุด อย่าลืมนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้กับการขอพรในสถานที่ที่ท่านนับถือนะครับ ในคลิปหน้าผมจะพาไปเจาะลึกเรื่องของสีมงคลประจำวันเกิด ที่จะช่วยเสริมโชคลาภการเงินและความรักของท่านให้ปังยิ่งกว่าเดิม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ